ที่อยู่ที่นี่ก่อนละกันก็เป็นยังไงบ้างคะทุกคน หลายคนเดินทางมาจากต่างจังหวัดเนาะทั้งที่เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้เราก็ได้เจอกันอีก <laughs> น่าจะหลายคนที่ได้เจอกันอีกอะไรอย่างนี้ ยังไงดี มีใครมาจากต่างจังหวัดบ้างไหมคะ
มามาจากต่างจังหวัดค่ะ มาไกลมาก
เลิศ
จากไหน
ภาคกลาง
มีใครมีใครมาจากต่างประเทศไหมคะ เลิศไหม เลิศกว่า ยังคิดว่าคงมีแต่ว่า
เราต้องถามเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่าถ้ามาจากต่างประเทศ
พี่ถามเลย ภาษาอังกฤษ <laughs> ตรงนี้คือพูดว่าภาษาอังกฤษปุ๊บมองหน้ากันเลิกล่างแบบ
อืมมาถึงตั้งแต่กี่โมงบ้าง
น่าจะ เอออยากรู้เหมือนกัน
ฮัลโหลฮัลโหล
มากันตั้งแต่กี่โมงบ้าง สี่โมง สี่โมง สามโมง สองโมง สองโมงเช้าแปดโมงก็คือแปดโมงละเล่นละเล่นละเล่นโอ้มาเช้ากันเหมือนกันเนาะ หนูยังไม่เลิกเรียนเลยตอนนั้น ใช่
ถามอะไรอีก ทุกคนกินข้าวหรือยังคะ
หนูยังไม่ได้กินค่ะ <laughs> ตอบไปก่อนเลย
<laughs> ยังไม่ได้กินเหมือนกันค่ะ
หนูยังไม่ได้กินเหมือนกันค่ะ
หิวมาก
กินเผื่อด้วยนะ มีคำถามอะไรอีก ทุกคนชื่ออะไรคะ
ฮะ
โอ้โหไล่เลยตั้งแต่เก้าอี้แรก
โอ้โหก็เลิศนะ น่าจะพอดีกับเวลาพอดี เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะมีขายของด้วยใช่ไหมคะ อ่า เริ่มเป็นเวลาที่แบบใกล้ชิด แลกเปลี่ยนสินค้าและเงินตรา <laughs> ประมาณนั้น
พูดเหมือนสมัยรัตนโกสินทร์
เราน่าจะหลุดยุคมา ถามฝั่งนู้นสองคนนู้นว่างดีกว่า ถามอะไรดี
มีคำถามไหม
ถ้า
ค่ะ
พี่ต้องคิดคำถามให้ออกแหละ ถ้าไม่งั้นหนูจะเผยแพร่รูปวันนี้บนรถตู้ <laughs> โอ้ยเอ็นดู
ลาตีขี้แกล้งลาตีคือใครเนี่ยลาตินขี้แกล้งเขาถามอะไรก็ได้เนี่ย
คาดหวังสุดๆ คาดหวัง
นอนในคะอุ้ย
พี่จริงนอนยัง พี่จริงนอนยัง นอนยัง
นอนหรือยังคะ
ไม่ไม่ตอนนี้ลาตินถามพี่ว่าพี่นอนหรือยัง
นอนแล้วนอนแล้ว
เออนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว โอ้ยเอ็นดูพี่จริงเว้ย ตอนนี้เราสังเกตจากรอบข้างเฮ้ยมีคนมีคนใส่กางเกง กางเกง กางเกงพี่ม่อนมาด้วย กางเกงช้างพี่ม่อน คนข้างๆหนูก็ วันนี้คือทุกคนก็คือไม่ค่อยมีอะไรพร้อมเท่าไหร่ แชมพูก็ไม่ได้กินข้าวมา พี่นิ่งไม่ใส่ ไม่ได้ใส่แว่น ไม่ได้ใส่คอนแทคก็มองเอออะไรนะ มองไม่เห็น มองไม่เห็น ไม่เห็นหน้าพี่นิ้งบอกไม่เห็นหน้าใครเลย เห็นหน้าแบบเบลอ
เบอร์ว่า
ๆไอ้เขาถามว่าใครจะซื้ออะไรบ้างวันนี้ ตะโกนขึ้นมาได้เลยค่ะ ซื้อน้ำ ตอบเป็นเสียงเดียวกันสุดๆ ความสามัคคีในเราชุมชนนะฮะ ซื้อฟูวะฟูวะไหม เฮ้ย นี่จะเล่าให้ฟังพอดีเลย เมื่อวานอ่ะ มีแมวดำเข้ามาที่หอ แล้วก็คือคือมันเป็นแมว เราน่าจะได้เจอกันอยู่แล้วอ่ะ มันเป็นแมวแถวแถวนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็มันพาลูกมาด้วยอีกห้าตัว แล้วคือ คือลูกมันน่ารักมาก คือคือคือกำลังจะกลับบ้านแล้ว ก็คือเปิดประตูออกมาปุ๊บเจอแบบแมวเต็มใต้ท้องรถอ่ะ แล้วมันก็แบบคลานๆออกมา แล้วก็แบบใจอ่อนแบบไม่ยังไม่กลับบ้านก็ได้ นั่งแบบนั่งกับเจเจสองคนแล้วก็แบบป้อนฟูวาฟูวาให้นะคะ ใครแมวที่บ้านใครหิวข้าวซื้อฟูวาฟูวาไปให้ได้นะคะ
แมวชอบ
เมื่อวานป้อนรสแซลมอน อืมน่ารักมากน่ารักมาก คิดว่ามันคงมาอีก
น่าจะหมดของปะ หมดของปะหมด
หมดเลยเกลี้ยงทุกอย่าง
ชั้นหนึ่ง
ตัวแม่ก็คือกินไปแล้วประมาณหนึ่งสองครึ่ง
โอ้ อร่อยจริง
อืม
ชั้นสอง
นี่ให้พี่จริงเป็นคนให้พี่จริงเป็นคนถาม
เสาร์อาทิตย์นี้ใครไปงานจับมือบ้างคะ โอ้เยอะแยะเลย
หนูเชื่อว่ามีที่ไปแต่ไม่ยก
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ไปเซอร์ไพรส์
ไว้เป็นการ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ไปไปรอเซอร์ไพรส์อยู่ spoil ชุดจับมือได้ไหมคะ
ฮัลโหล
แต่ละคนว่าแบบว่าเออมีชุดอะไรแบบว่าจับมือบ้างอะไรอย่างนี้
โอ้
เราเริ่มจากเราก็ได้ ก็คือ
งั้นต่อไปก็เป็นพี่ดิพี่ไม่ได้คิดเลย
ใช่ ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวหนูละค่ะเป็นพี่จริงแล้วกันวันนี้วันนี้พี่จริงเป็นตัวโดน
โอเค
ก็คือหนูเป็นชุด ชุดแรกเป็นชุดแบบว่าชุดนักเรียนนักเรียนหน่อยไปใส่กระโปรงใส่แว่นอะไรอย่างนี้แบบ น่ารักตามสไตล์กรุบกริบอะไรอย่างนี้ แล้วก็ชุดรอบพิเศษเป็นชุดกรรมการค่ะ ชุดกรรมการวันจังเก้น
โอ้ยเสื้อพี่ได้ยัง
ได้แล้วอยู่ที่หอ
ได้เลยเดี๋ยวพี่ไปเอา
พี่นิ้งก็คือได้เสื้อจังเก้นของหนูฟรีหนึ่งตัว เพราะว่าทำมาเยอะ ใช่ ประมาณนี้หนูมีสองชุดค่ะ รอบวันที่สิบเจ็ดนะคะ รอบเดียววันเดียวอะไรอย่างนี้ ไปกันเยอะๆเด้อไปพี่จริง ชุดพี่จริงค่ะ มีไหมมียัง
มีแล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เตรียม
อ่าก็คือก็คือมีในคลังมีในคลังมีให้เลือก พี่พี่จริงจับสองวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สิบเจ็ดสิบแปดเลยนะคะ ไปหาพี่จริงได้ มีรอบพิเศษวันไหน
มีรอบพิเศษวันอาทิตย์นะคะ
อ่ามีรอบพี่จริงมีรอบพิเศษวันอาทิตย์นะคะทุกคนมากลับมาที่คุณแล้วกัน
อะไรล่ะ
อะไร
ชุดคิดพรุ่งนี้แล้วกัน <laughs> ตอนนี้ไม่ได้มีในหัวเลยว่าจะใส่ชุดไหนดี
มีชุดที่อยากใส่เป็นพิเศษไหมพี่
ใช่ค่ะ
ชุดเซมใส่ไหม
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่
มันปิดยัง
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดแล้วเออไม่ได้ใส่
ปิดลงชื่อแล้วนะคะ member ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ปิดลงชื่อแล้วนะคะไม่สามารถแล้วนะคะ
ใครลงชื่อไม่ทันบ้าง ก็คือหนึ่งในนั้นที่ลงชื่อไม่ทัน ใช่ก็น่าจะชุดง่ายๆแต่ว่ามีเอ่อถ่ายวิดีโอแล้วก็ปล่อยยิงฉุบด้วยก็อยากให้ทุกคนมาเล่นกันนะคะ
อ่าใช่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 อ่ะพระแพงอ่ะ พี่พี่
ก็ชุดแรกนะคะก็จะเป็น ก๊อตจิค่ะ สีเขียวใช่
ชุดก็จี
อุ้ยชุดกอจี
ค่ะเหมือนจังเก้ลเลย
อุ้ยเอ็นดู
แล้วก็ชุดรอบต่อไปก็จะเป็น บอกดีไหมนะหรือว่าเซอร์ไพรส์ดี
อ่ะได้บอกไว้ว่าเป็นชุดเซอร์ไพรส์ก็ได้
ใช่ก็จะเป็นแนวแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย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 
อุ้ย
เป็นพี่แพง
อย่าบอกว่าเมคไนท์ไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> โอเค
สายตาลุบ
ไม่เคยเห็นน้องสิน้องพระแพงแบบว่าแต่งตัวเท่ๆอ่ะ
ๆจริง
นี่จะไปจับมือรอบนี้นะคะ
ใครมีบัตรจับมือหนูขอหนึ่งใบแล้วเดี๋ยวไปจับพระแพง <laughs> ล้อเล่นอ่ะมิวอ่ะ
ก็อันนี้ คิดไว้ว่าอยากใส่ชุดแบบเป็นชุดนักเรียนเพราะว่ามีวันเดียววันที่สิบแปดทั้งรอบธรรมดาแล้วก็รอบพิเศษก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นชุดแบบมต้นกับมปลายเพราะว่าไม่ค่อยได้ใส่ให้ทุกคนเห็นด้วยใช่
แชมมาแชม
คนสุดท้ายมันก็จะ
แม่
pressure นิดนึง
เออ
ก็ที่จริงก็คล้ายๆพี่คณิงว่าชุดคิดพรุ่งนี้แล้วกัน
เอ๊ะ
เพราะว่าก็ยังไม่ได้เลือกขนาดนั้นก็แค่แบบมีวางไว้ว่าเอ้ยอยากจะแต่งประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีชุดหนึ่งที่คิดว่าไม่เคยใส่เลย แล้วก็เคย spoil ไป
อุ้ย
ตอน cast เกมของพี่นานาด้วย
อุ้ย
อุ้ยโห
มีใครอยู่ใน cast เกมนั้นไหม รู้ไหมว่าชุดอะไร
รู้ลึกรู้จริงมีใครอยู่ไหม
ไม่มีเลย งั้นไม่ spoil แล้วไปดูเอง
อุ้ยอุ้ย
กลับไปดูไลฟ์ย้อนหลังของพี่นานา
คือคนอยากรู้คือคนที่นั่งอยู่ตรงนี้แหละ
อ้าว
พี่มุกกระซิบที
ให้ทายให้ทาย เป็นชุดเอ่อชุดเซม
ชุดชุดเซม
ชุดเซม
เอ็มเพเชอร์แน่นอน
ชื่อเซม
อุ้ยอันนั้นเราเคยใส่ใส่บ่อยมาก
เออ
เฮ้ยยูเมวะ
เฮ้ย ใช่หรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยสายตาพี่จริงมองแบบ
เฮ้ย ใช่ก็มีชุดหนึ่งแต่ว่ายังไม่บอกว่ารอบไหน ไว้จะมาบอก หรือไม่บอกก็รอลุ้นกันหน้างานนะคะ
ต้องน่ารักแน่เลยอ่ะแบบน่าจะเข้าเห็นแบบงานจับมือครั้งที่แล้วมีคนแบบหวานๆใส่กันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าน่ารักดีแบบพี่เจิ้นพี่มีน้องพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบใส่ชุดนี้แล้วรู้สึกแบบชุดนี้ออกออกแบบมาสำหรับคนน่ารักครับพี่น้อง
เห็นเขาบอกว่าใส่แล้วเป็นเจ้าหญิงก็เลยอยากลองเป็นบ้างก็เลยไปขอยืมมา
อ่า ใส่แล้วเหมือนแบบเป็นโรงเรียนบริหารเสน่ห์เจ้าหญิงอะไร
แต่ว่ามีชุดนี้
อ่า
ประมาณนี้
จะรอดู
คุณใส่บ้างไหมอ๋อลงชื่อไม่ทันแล้ว
เออลงชื่อไม่ได้แล้ว
โอเค ก็สำหรับคนที่อยู่ณบริเวณห้างแถวนี้นะคะ พวกเราคือ CGM48 นะคะ หรือวงเชียงใหม่ สี่สิบแปด นะคะ สามารถเข้าไปฟังเพลงกันได้นะ เข้ามาดูไลฟ์ตอนนี้ก่อนได้นะ เพื่อความ สนุกสนานเพลิดเพลินใจนะคะ อยากฝากทุกคนที่อยู่นะแถวๆนี้นะคะ ก็เรากำลังจะเริ่มไลฟ์ในอีกไม่ช้านะคะ ถ้าสมมติยังไม่รู้จักพวกเราหรือว่าใดๆก็ตามแต่เข้ามาทำความรู้จักกันเป็นครั้งแรกก่อนก็ได้ค่ะ ยินดีมากๆเลยนะคะ
ลาตินเหมือนเซลล์เลยพี่ชอบเอาอีก
อืมสวัสดีค่ะขายตรงสุดๆขายตรงสุดๆ
เอาอีก
เอาอีกเหรอ
เอาอีก
ต้าเจียเหรอไม่
เอ้ ยเฮ้ยตีตลาดเหรอตีตลาด
ตีตลาดจีนตีตลาดจีนช่วงนี้คนจีนเข้ามา
นี่ แชมพูตีตลาดญี่ปุ่นให้หน่อย
ตีตลาดญี่ปุ่นทำไมอ่ะ
ก็แบบโฆษณาไงเผื่อมี
ขายขาย
ไม่ได้เราเราจะต้องไปเดินซื้อดีๆเราไม่ทำลายข้าวของเอา
คนญี่ปุ่นเดินผ่าน อ๋อ
อ๋อหมายถึงตีตลาด
คือหน้าหน้าพระแพงแบบหน้าพระแพงแบบอ๋อ
ขอโทษที่เล่นมุกนี้
อ๋อโอเค
เอ้ยยังเข้าใจอยู่เข้าใจได้อยู่
อะไรนะ こんにちは私はแชมพูですเอาเลยทุกคนพูดแนะนำตัว
เฮ้ย
แชมพูสุด
พี่จริงพี่จริงต้องภาษาจีน
ภาษาจีนภาษาจีน
อันไหนเหรอ
มาล่ามันโถซาลาเปาขนมจีนเอาโอเคเราจะนั่งเงียบๆต่อไป
ๆใครก็ได้หาข้าวให้แชมพูกิน
เออพาใครก็ได้พาชมพูไปกินข้าว
จริง จริงๆวันเนี้ยสารภาพก่อนตอนเห็นชื่อเสร็จครั้งแรกอะคิดในใจว่าไลฟ์มันจะออกมาเป็นยังไงวะเพราะแบบรู้สึกว่ามีแต่คนแบบพูดน้อยเรียบร้อยพูดน้อยน่ารักอะไรอย่างนี้แล้วก็คือมีเราพูดมากอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าเอ๊ะไลฟ์จะออกมาเป็นยังไงนะแต่ก็คือ
สนุก
นั่งนั่งมาเลยรถตู้อะก็คือทำให้รู้สึกว่าเอออย่างน้อยวันนี้เราก็มีแชมพูอยู่เป็นเพื่อนแชมพูก็คือชวนคุยอะไรอย่างงี้ชวนคุยกันเรื่องทรงผมนู่นนี่นั่น
ไม่เป็นไรละตินพอแบบไลฟ์เริ่มปุ๊บทุกคนจะกลายเป็นคนพูดเก่งขึ้นมาทันที
ใช่ไหมคะพี่จริง
ใช่ไหมคะใช่ใช่ไหมน้องพระแพง
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ เริ่มเลยไหมยังโอเค
เริ่มเริ่มเรารู้ถึงความสนุกของวันนี้แล้วใช่ไหมคะพี่จริง
ใช่ใช่ไหมคะน้องพระแพง
ใช่ค่ะ
เป้าหมายชัดเจนอะเป้าหมายชัดเจนมากไม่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 เล่นมิวบ้างเหรอมิวยังไม่พูดเลยนะ
ใช่ไหมคะมิว
ใช่ เรื่องอะไร อะไร
อ๋อมันมีเรื่องอะไร
แล้วก็ขอบคุณมิวที่ใส่กางเกงมาวันนี้ตอนแรกคิดว่าจะแบบว่าแต่งตัวแบบแต่งตัวแบบนี้มาคนเดียวอ่ะคือตอนตอนแรกก็คิดอยู่ว่าหรือว่าฉันต้องต้องแต่งตัวแบบน่ารักน่ารักน่าใจไหมอะไรแบบนี้แต่ว่าก็คิดว่าถ้าใส่มาคงไม่เป็นตัวเองเท่าไหร่คงเขินไปหน่อยอะไรอย่างนี้ก็เลยก็เลยใส่แบบนี้มาแล้วก็แบบมาเจอมิวก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนั้นก็มีเพื่อนเว้ย
เอ้ยอย่างน้อยก็มีกางเกงเอ้ยเพิ่งสังเกตทุกคนใส่กระโปรงหมดเลย
ใช่
ใช่เปล่า
ไม่ใช่กระโปรงดิเนี่ย
อ๋อมันเป็นชุดใช่ไหม
เออเป็นชุด
โอเควันนี้ทุกคนเล่นมุกแป๊กมากค่ะ
ก็ถ้าใครใจดีก็ช่วยๆขำๆกันให้หน่อยนะคะวันนี้
เริ่มอีกแล้ว
ชอบจังขอบคุณนะคะ
ไม่ไม่ทำไมเงียบอ่ะ
ใช่ไหม
ทุกคนก็เงียบหาเรื่องคุยหน่อยค่ะหนูหนูไม่รู้จะคุยอะไรแล้ว มีใครอยากรู้อะไรไหม
มีใครอยากรู้อะไรไหม
อยากรู้อะไรไหม
เปิด คิว แอนด์ เอ
เฮ้ย
ขอสามตัว
ขอสามตัว
มีใครอยากจะถามอะไรไหมคะ ให้หนึ่งข้อเท่านั้น ไม่มี <laughs> เราถามเยอะแล้วทุกคนไม่อยากถามเราบ้างเหรอ
อยาก คือจริงๆอ่ะมันก็มีสิ่งที่อยากชวนคุยเนาะมันอยู่ในสคริปต์
อ๋
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อยากให้เราแบบ
อ
เอ้ยไหนๆก็ไหนๆละ
ติดตามไลฟ์ด้วย
อืมอืมอืม
ทุกคนรู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาไลฟ์เกี่ยวกับอะไร รู้ได้ไงอ่ะ
เพลง
อ๋อเขาประกาศด้วยอ๋อ
เพลงมันมีมันมีชื่อชื่อไลฟ์บอกพี่
เขาชี้
รู้ได้ไงรู้อ่านสคริปต์
ทุกก็คือทุกคนมีสคริปต์อยู่ในมือแล้วแล้วก็ อ่าพูดไม่ตรงพูดไม่ตรงนี่มา เอาไว้เอาไว้เดี๋ยวรอถามทุกคนแล้วกันว่า มีมีเพลงในใจกันบ้างหรือเปล่า
เพลงในใจ
พูดก็จะหลุดละพูด
เฮ้ยได้ยินไหมว่าซันเฟย์คาวาอี้
เพลง ที่เขาโปรโมทไลฟ์นี่เขาได้บอกไหมว่าเพลงอะไรยังไงอะ
ชื่อไลฟ์ว่า
ชื่อไลฟ์ว่าอะไรนะคะ
ย้อนวันวานอะไรนะ
ย้อนวันวาน
ใช่อ่าใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นใช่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 ย้อน
อะไรนะคะ ย้อนเพลงสมัยเด็ก อุ้ยอยากรู้เพลงสมัยเด็กของทุกคนน่ะ
ไม่จริง ไม่อยู่ที่
เพลงสมัยเด็กของแฟนคลับเป็นยังไงอะ
อุ้ย จี้อยู่นะจี้อยู่นะเขาใส่นิ้วเลยบอกไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้จริงๆเรื่องนี้
หนูรักพี่นะ ใช่
แต่เพลงสมัยเด็กพวกเราก็
เยอะ
เออทุกคนก็น่าจะเคยฟังปะ
หลากหลายแนว
ใช่ไหม
หนูชอบเพลงแรกที่พี่ส่งมานะถึงมันจะเป็นความลับก็เถอะ
<laughs> พี่ก็อยากร้องเพลงนั้นเหมือนกัน
ใกล้เข้ามาแล้วสินะความเป็นจริง บอกทุกคนที่อยู่ณที่นี้นะคะว่า เราจะเข้าสู่ความจริงไปด้วยกัน โอเจอร์ค่ะ
ไม่เปิดเลยใช่ไหม เสียงไหมวอร์มเสียง ทำไมทุกคนนิ่งจังเลยอ่ะ
อุ้ยเสียงดังฟังชัดมาก